พบสิทธิพิเศษมากมายที่แอป Blue Plus โหลดเลย
สวัสดีครับ AIS PLAY ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก บีวายดี ซีล ไฟว์ ลีก 2 ฤดูกาล 2025-26 นะครับ นี่เป็น matchday ที่ 18 และเป็นนัดแรกของเลกที่ 2 นะครับ วันนี้พามาที่สนามกีฬา
ศิริศักดิ์ไฝดงกับทางด้านของชาติชัยแสงดาวครับแบ็คขวาเป็นนุกูลฟอร์มไทยส่งแบ็คขวาเป็นกาดนัยถาวรศักดิ์ครับแบ็คซ้ายเป็น
เกมเริ่มครับผู้สินพุทธิพงศ์อิศรีสิงห์ให้สัญญาเริ่มเกมครับเป็นตราด FC นะครับเดี๋ยวออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับจะบุกจากซ้ายขวามือท่านผู้ชมอยู่ในชุดแดงน้ำเงินนะครับ ฟิลิเป้วัสคอนคาร์ลอสไปต่อครับฟิลิเป้ยิงเลยบอลโค้งตรงนี้ต้องออกแรงปัดยังไม่ออกแล้วซ้ำอีกทีโอ้โหนี่จับบอลบนเส้นเลยครับพิรพงษ์เรือนนิน
ดูอีกครั้งครับเนี่ยครับพาบอลตัดเข้าเท้าซ้ายแล้วยิงที่มุมกรอบเขตโทษ18 หลาพอดีครับพีรพงษ์เนี่ยปัดและบอลยังไม่ออกนะครับไปเข้าทางของทาคุอิโตะตามซ้ำแต่บอลมันเบาครับทำให้พีรพงษ์เนี่ยตามมาตะครุบตะปบไว้บนเส้น ประตูพอดีเลยครับ
ถ้าเข้านี่ต้องเข้าไปทั้งใบนะครับ ยังคาอยู่บนเส้นอยู่นะครับ อุเคาะได้สวยมากครับทาคุอิโตะอิโตะมาแล้วครับอิโตะมาเองลุยเองของทาคุอิโตะซัดลูกนี้ 1-0 ครับได้ประตูขึ้นนำแล้วครับแพร่ยูไนเต็ด
โอ้โหกระชากมาเองเลยครับทาคุอิโตะเบียดบัง พิษสงไม่ต่างกันเลยครับกระชากเข้ากลางพยายามเบียดแย่งเบียดบังกันอยู่สุดท้ายไม่อยู่ครับทาคุอิโตะ กดด้วยเท้าซ้ายจังหวะนี้บอลเนี่ย พุ่งเลียดเข้าประตูไปครับ
โอ้โหนี่วิ่ง คือมีตัวซ้ายอย่างฟิลิเป้รออยู่ด้วยครับแต่ว่ายิงหลอกเลยครับลูกนี้ ตัดได้แล้วครับ มาเลยครับแต่ด้านของฟิเลเซนขยับเข้ากรอบตรงนี้ได้ยิงเหมือนกันโอ้ไปติดกิติพลอุดมครับยังอยู่ในกรอบ บอลมาเข้าทางพรพิชาจารุนัยเหลือเอาบอลชุ่มครับบอลปิ้นมาถึงณัฐวุฒิครับ แล้วหยอดให้กับคริสแลงโอ้โห 1-1 ครับตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับตราด FC แต่ว่าโดนจับล้ำหน้าเลยครับ
ไม่ได้ครับดูอีกครั้งครับ จังหวะแรกเนี่ยเสกสิทธิ์ยิงแล้วติดบล็อกบอลมาเข้าทางของณัฐวัฒน์เปิดเข้าไปก็ไม่ล้ำนะครับจังหวะนี้ น่าจะได้ประตูครับจังหวะนี้ เป็นการตีเสมอจากการมงของคริสแลงเฮนริเก้
บอลเหมือนแบบหันไปมองผู้ช่วยผู้ตัดสินแล้วหยุดดีใจไปด้วยคริสแลง โอ้โหเนี่ยครับ 1-1 ที่เสมอแล้วครับ
เลือกจ่ายได้เลยนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปเลยนะครับเสมอกันอยู่1-1นะครับเป็นเกมที่ต้องบอกว่าแพร่เนี่ยดูดีกว่าในช่วงต้นเกมครับหลังจากนั้น ส่วนตราดเองเนี่ยเป้าหมายของพวกเขาตอนนี้เนี่ยคือการอยู่รอดเลยครับ
เอาครับผู้สินพุทธิพงศ์อิศรีสิงห์ให้สัญญาเริ่มเกมในช่วง 45 นาทีหลังเลยครับ เป็นแพร่ยูไนเต็ดในชุดขาวนะครับบุกจากซ้ายไปขวาไปได้ผู้ชมนะครับ ครึ่งแรกในจบ 1-1 เดี๋ยวดูว่าลูกนี้ ซ้ายของพรพิชาเปิดโค้งเข้ามาแล้วได้มองโอ้โหต้องออกแรงปัดทิ้งไปครับกิติพลอุดม
นี่แหละครับ โอ้โหเครื่องหมายการค้าของครับเข้าหัวของศิริศักดิ์ไฝดงครับโถมมงเต็มๆเลยครับบอลกำลังจะเสียบใต้คานแต่ เกียรติพลอุดมเนี่ยยังเทคตัวปัดทิ้งไว้ได้ เนี่ยครับ
สายของพรพิชาจารุนัยไม่ผ่านนิวสัน เก็บได้แถว2ครับ ณัฐวัฒน์วงศรียิงด้วยซ้ายบอลตกพื้นไปตรงตัวกิติพลครับเดอร์สันต่อส้นมาสวยเลยครับแต่ว่าพรพิชาเปิดตรงนี้กลายเป็นเล่นยากไปหน่อยฟิเลสันเอาเก็บบอลได้ฟิเลสันไม่ผ่านติดธนกรแล้วคิสแลงมาให้ฟิเลสันซ้ายลูกเลี้ย 2-1 เลยครับโอ้โหล้ำไม่ล้ำไม่รู้แต่ว่าบอลเข้าสู่ก็
ครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะงัดมาไม่ผ่านธนกรครับแต่บอลยังไปอยู่ที่คิสแลงแล้วคิสแลงเนี่ยจ่ายยัดกลับมาแล้วฟิลสันเนี่ย ถอยกลับมาอยู่ในลายได้ทันนะครับไม่ล้ำหน้าทำให้หลุดเดี่ยวมาจังหวะนี้กดด้วยซ้ายต้องบอกว่าวางเท้ายิงดีมากๆครับบอลเนี่ยพุ่งเสียบโคนเสาแรกเข้าไปเลยครับ หมดสิทธิ์ป้องกันครับกิติพลอุดม และเป็นเจ้าถิ่นตราดครับ มาได้ประตูคลายความกดดันเลยนะครับหลังจากที่ต้องการ3แต้มเป็นอย่าง
บอลชุบครับให้มาที่โจเซ่ดิสัน ยังติดเซ็กซิตอยู่ แล้วเข้ามาตรงกลางทาคุอิโตะซ้ายซ้ายหาเหลี่ยมอยู่สุดท้ายโดนดักแล้วซัดเลยครับลูกนี้โอ้โห ยิงลูกไฟสุดสวยเลยครับศิวกรแสงวงตีเสมอเป็น 2-2 ครับ
โอ้โห บทจะได้ก็มาได้ดื้อๆเหมือนกันเลยครับทางด้านของแพร่ครับจังหวะที่ทุ่มเข้ามาครับ โจเซ่นิวสันเนี่ยหม่งตั้งมาแล้วเสกสิทธิ์ศรีใส่หม่งสกัดมาเคลียร์ไม่ขาดครับโอ้คนที่พลาดเต็มๆคือชัยพลซับมาครับเคลียร์บอลเนี่ยเคลียร์บอลกลับมาเข้ามาในกรอบเขตโทษของตัวเองและเข้าทางของทาคุอิโตะเพื่อนเนี่ยช่วยเคลียร์สกัดออกมาแต่เคลียร์ไม่ขาดครับเข้าทางปืนของศิวกรแสงวงซัด ด้วยขวาเต็มข้อเข้าไปเลยครับ
กูและยิงดีมากครับบอลแรงพุ่งเสียบเสาไปเลยครับ
โอ้โห ไปพลาดกันเองครับตราดจังหวะนี้ ชัยพลซับมาครับเพื่อน เป็นจังหวะสำคัญของเกมนี้ครับน่าจะยืนยันครับให้เป็นประตูตีเสมอของแพร่ครับ จากการทำประตูของศิวกรแสงวงนาทีที่65
ฟิลเลอร์สันโอ้โหติดแซฟเกียรติพลอุดมบอลเกือบที่จะหมุดเสาเข้าไปอย่างได้ต่อเนื่องครับ เปิดย้ำเข้ามาก็ไม่ดีครับออกหลังไปเลย
โอ้ฟิลสันเลือกยิงไปที่เสาไกลเลยครับอีกครั้งครับฟิลสันเลือกยิงไปที่เสาไกลนั่นแหละครับตรงพื้นที่ที่ไม่มีกำแพง ที่จะบังอยู่ครับ ยิงข้ามคิสแลงที่ก้มหลบให้
เกมสวนของแพร่มาครับข้างหน้ามีทาคุอิโตะโดนดึงโอ้โหจับยกเลยครับชาติชายแสงดาวโดนเหลืองไป
นี่แหละครับทุกครั้งที่ทาคุอิโตะพลิกได้หรือว่าครองบอลเนี่ยจะโดนรัดโดนกอดตลอดเลยครับ เสียเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมไปเข้าทางของทาคุอิโตะที่พลิกกำลังจะสปีดไปเล่นต่อแล้วครับ ทำให้ชาติชายแสงดาวเองก็ต้อง ตัดฟาวไว้ก่อนเลยครับไม่มีทางเลือก
เอาเอกลาภออกเลยนะครับ
เอาแล้วแดงเลยครับ อ้าว เดี๋ยวต้องดูครับแล้วพุทธศิลป์ก็เป่าจบเกมเลยครับ
จบไปแบบสนุกเลยครับโดยเฉพาะครึ่งหลังครับจบ 2-2 นะครับแบ่งไปทีมละ1แต้มนะครับ